สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์คือเก่าจ้า กินข้าวแลงนำกันจ้า สาวอุบลได้แกงหน่อไม้จ้าแกงหน่อไม้ไปเอาตั้งแต่มื้อพุ่นละจ้า แต่สาวอุบลต้มละเอาอ่าใส่ตู้เย็นไว้จ้ะเพิ่งมีเวลาได้แกงแจ่วบองจ้าแจ่วบองแล้วก็ต้มต้มหน่อไม้นำจ้าหม้องอันเป็นป่องมันนะจ้ะพี่น้องต้มไข่สองหน่วยผักอยู่สวนจ้ะอันนี้พี่น้องคือจะจำได้เนาะจ้ะตอนอยู่บ้านหลังเก่า ภาษาฝรั่งเขาว่า วีเจอร์สปานบักซีดาบ้านเฮาจ้ะมันฮอดหน้ามันพอดีเนาะจ้ะเนาะอันบ้านหมู่ลูกชายล่ะจ้ะที่ไปเอาหน่อไม้ได้มามากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะได้ข้าวติ๊บใหญ่ๆคือเก่ามาเด้อจ้า เอิ้นเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนสำบายดีพี่น้องฝั่งลาวเฮานำเนาะจ้ะเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งให้สาวอุบลด้วยนะคะ มาจ้ากินข้าวอืมเพิ่งจะเฮ็ดแล้วได้อพี่น้องค่ะยังหอนๆอยู่น้องฝนมาแล้วกินข้าวแม่ลูกหลาอาเอ็มมาเจแอลน้องโนเจน้อยมาจ้าน้องนงเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนนะจ้ะเนาะเอิ้นเบิดสุคนจ้าน้องหอมมาเด้อล่ะน้องอุ้มอืมเอาแล้วกลืนน้ำลายก็ก็พ่อใหญ่ก็อยู่นี่ล่ะจ้าเรากินแกงหน่อไม้นำบ่เป็น <laughs> สาวอุบลต้มไข่สองหน่วยอืมแกะก่อน อยากกินส่ำนี้จ้ามื้อนี้พ่อใหญ่เลาสิกินสเต็กสาวอุบลบ่อยากกินเนื้อมื้อนี้เลยกินแต่ต้มไข่โปรตีน <laughs> อยากกินแกงหน่อไม้เฮ็ดแจ่วบองนำจ้ะมาจ้ะหิวอืมแจ่วบองก็ขนาดข่าว่าซื้อข่าแช่แข็งยังหอมเลยพี่น้องคันแม่นข่าสดๆบ้านเราเนาะอืมแกงหน่อไม้สดนี่มันได้เรื่องอีหลีพี่น้องความแซ่บมันอืมอืม ผักอยู่สวนถูกฝนพี่น้องเอ้ยฝนตกวัง สี่ห้ามื้อว่าหั่น งามอือคือ อืม บ่ได้เอาใส่ถ้วยแก้วน้อยแจ่วบอง อืม ป้องหม้องมันอ่อนๆแหมพี่น้อง สาวอุบลบ่ถิ่มเลยเสียดาย เอามาหั่นต้ม เจอสมัยน้อยๆเนาะ แม่เลาต้มไว้ท่ายามเอื้อยอ้ายมันแต่นา อืม ต้มหน่อไม้ไผ่น้อยบ้านเราแม่เลาเคยต้มไว้ท่า อืม ต้มหน่อไม้แจ่วบองกินกับแกงหน่อไม้ คนมักอาหารแบบนี้เนาะจ้ะเนาะสาวอุบล มักคัก อืม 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 คุยเอาแจ่วบอง กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้วจ้า ลูกว่าอยากก้อยกุ้ง มื้ออื่นยังไปซื้อกับข้าวจ้า นิวซีแลนด์ <laughs> นิวซีแลนด์โทษจ้ะเว้าผิด นิวซีแลนด์เพิ่งจะเปิดล็อกมื้อนี้จ้า ปิดมาโดนคนติดโควิดอีกเพิ่นเลยปิดเราก็เปิดมื้อนี้จ้า ยังไปทันได้ไปซื้อกับข้าวอยู่ อืม อิหยังเว้าผิดเว้าถูก อืม ต้มไข่กำลังพอดี แซ่บอยู่น้อง กินผู้เดียวแซ่บคือเก่า อืม สาวอุบลเป็นคนมักกินข้าวพี่น้อง ก็สิว่าคลิปบ่มีแนวกินแนวอื่นกินแต่ข้าว <laughs> มักกินข้าวเนาะ <laughs> ขนมจีนก็มักกินอยู่จ้าแต่ช่วงนี้ มันไปซื้อของบ่ได้พี่น้องเพิ่นปิด เพราะว่านิวซีแลนด์เขาสิซีเรียสแรงคันมีคนติดก็ปิด บ่ให้อันนี้ คนก็ส่วนมากเฮ็ดงานกับบ้าน หม้องซื้อกับข้าวก็ เปิดได้แค่ห้างพี่น้องร้านอื่นเขาก็บ่อันนี้ เพราะว่าสาวอุบลยัง ยังเป็นเขตที่อยู่ใกล้โอ๊กแลนด์จ้ะเพราะว่าคนติดอยู่โอ๊กแลนด์ เขาก็เลยเคร่งครัด อืม จ้ะ เลยซื้อกับข้าวบ่ทันได้ได้ อืม สดใหญ่บ่ทันได้พี่น้องมันร้อนๆอยู่ เราก็ปรุงบ่โดน หิวข้าวแรง รอให้มันเย็นบ่ได้ดอกจ้า ทำท่าซดแบบบ่เป่าเฮ้อ ลวกลิ้น ครับ อืม ขนาดบ่มีป่นเดะนี่พี่น้องแซ่บอยู่ต้มหน่อไม้ อืม ต้มไข่กัดคำใหญ่มันแค้น <laughs> อืม ข้าว อั่น มาแบบเร่งรัดจ้ะใส่น้ำร้อน เลยติดมือ <coughs> อืม ชาววนเนี่ยมึง ว่าเปิดกล่องบ่ซะเนี่ย อืม แซ่บแกงหน่อไม้เด้พี่น้องอยากให้ซดน้ำเด้ อือหือ คุยแก้ววองพี่น้อง เผ็ดครับ เดี๋ยวสิจัดผลไม้อยู่จ้ะ แต่ว่าสิจัดต่อยาวๆ <laughs> มันจะเคิงมันจะโดน ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า